I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is so
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Veera นะครับสำหรับ Veera skin นี้เนี่ยคือมันเปลี่ยนไปเลยนะ จากเป็นแบบปีศาจสาวนะครับผมตอนนี้มันเหมือนกลายไปเป็นแบบ เป็นเจ้าหญิงไปแล้วเหรอนะครับผมแล้วตอนเดินนะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบ เอฟเฟกต์เหมือน เป็นกระแสน้ำหรืออะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งสวยดีนะครับผม passive ติดเนี่ยสวยมากเลยนะครับผม อุ้ย skill หนึ่งมันดูเวอร์จังอะ <laughs> อู้ แต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์มัน delay นะ แต่เสียงเอฟเฟกต์ skill หนึ่งเนี่ยคือมัน delay นะครับผม ตอนแรกก็นึกว่าเสียงเกมจะ delay แต่ไม่ใช่ครับ มันคือเสียงของเอฟเฟกต์ skill เนาะ เดินขึ้นมาลาดครับ อ๋อแล้วตอนวิ่งเนี่ยคือจะมีนกบินขึ้นมาด้วยนะ บางทีก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันเนี่ยนกอ่ะอุ้ยแล้วเนี่ยผมชอบท่าเดินอันเนี้ย ดูดิ สวยมากนะครับ โห skin นี้ผมว่าเป็น skin ที่สวยอีกหนึ่ง skin เลยนะครับผม เอฟเฟกต์ skill หนึ่งเนี่ยเอฟเฟกต์ skill หนึ่งเนี่ยมันดูแบบ วงกว้างขึ้นไหมกว้างแล้วก็ไกลขึ้นวะไม่รู้สิหรือว่าคิดไปเอง โหแล้วมากับเอเลนดอร์ทั้งนกทั้งผีเสื้อตรงนี้ บางทีอาจจะทำให้หลอนได้นะครับผมว่า เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ของ skill 2ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับอ๋อตอนที่มันมีนกบินมาเนี่ยมันจะแบบ ลอยตัวขึ้นนะครับ skill หนึ่งเนี่ยปาเป็นเหมือนเป็นลูกบอลออกไปนะครับ ulti ผมมีละเดี๋ยวเรามาดู ulti กันสักนิดนึง แต่ผมน่าจะไปปิดไม่ทันอ่ะ ไม่น่าจะได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมดักอยู่พุ่มนี้แล้วกันโอ้ได้ rune นี้ด้วยแจ๋วเลยได้ลด cooldown ไม่อยาก skill ใส่กบเท่าไหร่นะแต่ถ้าเขาเดินมาแบบนี้ก็ยัดเลยครับผมเอาไปหนึ่งชุด เอาไปหนึ่งชุดครับเกือบตายครับผมตรงนี้สวยครับ รีบกลับมาเคลียร์กลางก่อนครับเพราะว่าโอเมนเนี่ยวิ่งมาแล้วนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเสีย creep กลางนะ ลีเลีย skill หมดแล้วครับตรงนี้ผมสามารถ flick เข้าไปครับแล้วก็ยัดด้วย2-1แล้ว ulti combo ไป ปิ้วเรียบร้อย มันคือนกยูงป่ะเห็นไหมเนี่ยคือมันมีหางเป็นของนกยูงนะผมว่า skin นี้น่าจะเป็นนกยูงนะครับผม หรือว่าอะไรนกยูงแหละใช่ไหม ulti เนี่ยยังมองไม่ชัดนะครับผม น่าจะปล่อยเป็นขนนกยูงออกไปปะ เป็นขนนกปะ ท่าเดินอันนี้สวยมากนะครับ โอเคเรากลับกลางเนาะ ลิเลียนะโอ้ ไม่ใช่แค่ลิเลียครับเต็มเลยครับผมในเนี้ยมีทั้งงูมีทั้งแมงป่องตะขาบ เสียงเอฟเฟกต์เนาะ ก็ยังแอบแบบขัดใจอ่ะคือเสียงเอฟเฟกต์มันแบบ เหมือนว่าเสียงเอฟเฟกต์มันมาตอนที่แบบตอน skill มันไปถึงแล้วแล้วมันก็ค่อยเป็นเสียงเอฟเฟกต์แบบออกมานะครับผมซึ่งมันเลยทำให้ delay หน่อยอ่ะ ไม่น่าจะอยู่นะถ้าเกิดเขาอยู่เนี่ยเขาน่าจะ skill สวนผมแล้วโอเค ลิเลียอยู่ล่างนะครับ ผมยึด L ขวาได้ เล่นวีล่าต้องใจเย็นๆนะเป็นตัวที่ ต้องเล่นดักอะ ถ้าจะบุกก็ต้องมี flick นะครับเพราะว่า skill มันค่อนข้างใกล้เลย วิธีการเคลียร์ creep ไวๆครับโยน skill 1ไปครับแล้วก็กด skill 2เนี่ยใส่ creep ตัวแรกครับเพื่อให้ creep ตัวแรกมันตายพอ creep ตัวแรกมันตายเนี่ย skill 1ของเราเนี่ยมันจะทำการ reset ครับผมมันจะปา skill 1ได้2ครั้งเลยครับ
skill 2พร้อมแล้ว flicker พร้อมแล้ว
เล่นปะผม flick ให้ได้นะเอาไปถึง combo เรียบร้อยครับเบิ้ลไป ผม warp กลับกลางนะครับแล้วก็วิธีการ combo กับ ulti เนี่ยก็คือยัด skill 2ไปก่อนกด ulti ครับแล้วก็กด skill 1ครับแล้วถ้า ulti เนี่ย มันโดนศัตรูแบบเต็มจำนวนเนี่ย skill 1ของมันเนี่ยจะ reset นะครับผมจะใช้ skill 1ได้2ครั้งนะครับ ให้ผมไปรับได้นะเนี่ยโอเค เจ็บมากเขาเห็น ผม warp ตรงนี้เลยกัน อู้ ผมชอบเอฟเฟกต์ของ skill 1นะ มันดูแบบ มันดูกว้างดีนะครับผมแล้วมันดูแบบปล่อยไวอ่ะมันดูปล่อยแล้วออกไปไวอ่ะ ผมปิดได้อยู่ปะ ไม่มี flick นะ มันเข้าผู้มาตันไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวมาได้ปะไม่ได้ โอกาสได้ป้อมมาแล้วครับกบวิ่งตามผมมา กบได้กด ulti แล้วนะครับ เฮ้ย ตาย เรียบร้อย หนึ่งชุดไปสวยเอนโซ เดี๋ยวผมจะออกเป็นมงกุฎต่อนะอยากได้ item damage ครับ วีล่าเนี่ยมัน เล่นสาย burst มันก็จะเก่งนะครับผม เพราะว่าตัวมันออกแบบมาให้ burst นะครับ ไอ้เขากด skill 2ไปแล้วนะอย่างนี้ผมน่าจะฆ่าได้นะ เอาไปเลย1 combo ผม shutdown ไปไม่มีลิเลียดักตรงนี้เดินได้ ผมจะเก็บ stun ไว้นะเผื่อลิเลียมันสวนผม โอเคเราไม่จำเป็นที่ต้องรีบเคลียร์ creep เท่าไหร่ในจังหวะนี้ ลิเลียกระโดดแล้วครับผม ผมมี flick ครับน่าจะ1ตัวแน่นอนครับ flick เข้าไปยัดเลยครับผม ไปเหลือลิเลียครับ warp ปะ ระวังเขาสวนด้วยโดนไหมวะทุกคน คือ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงโดนมันเป็นแบบไหนอะดิ มันน่าจะไม่โดนนะเพราะว่า boom stick มันไม่ขึ้นอะ ไม่น่าจะโดนนะทุกคน boom stick ไม่ขึ้นนะครับ คือเสียงมันแบบ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงโดนหรือไม่โดนอะ หรือวิล่าเวลาที่โดน skill โดนมันไม่มีเสียงปะ โอเคเรามาดูท่า warp กันครับผม ท่า warp นี่ สวยนะสวยเลยนะครับผมเหมือนอยู่บนสวรรค์จริงๆนะ <laughs> แต่ผมค่อนข้างชอบวีล่าที่เป็นโมเดล skin แบบนี้นะ
ส่งออกไปแล้ว
มันดูไม่เหมือนเป็นปีศาจแล้วอะ <laughs> ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบนะ เราดักพุ่มนี้เผื่อจะมีใครเดินมาหรือเปล่า ลิเลียครับ1 combo แน่นอนครับตรงนี้ ตายครับ ไม่รอด วีล่านี่จะมี combo หนึ่งก็ไม่นานเนาะประมาณแบบ 14-15 วินะครับรอ cooldown ulti คือมันเป็นตัวที่อันตรายอยู่นะถ้าเกิดแบบมันรวยอะ่ะเพราะว่า มัน combo ใครก็ตายนะครับแต่ยกเว้นแท้งนะแท้งนี่ combo ไม่น่าจะตาย แล้วก็พวกเลือดที่แบบหมื่น up อย่างเงี้ย combo ไม่ตายแน่นอนครับ เหวี่ยงกลับมาผมก็จัดให้1 combo ครับผม เรียบร้อย เป็นตัวที่เล่นกับเอนโซได้ดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแบบเหวี่ยงมาเราก็ combo เลยอะ แท้งยังไม่รอดเลยครับ มี stun นะแล้วก็มี flick ด้วย stun ไปก่อนเลยครับผมลิเลียกระโดดออกไปแล้ว stun ของเราเนี่ยมาทำการเจาะเกราะด้วยนะครับ คือเท่ากับว่าถ้าเกิดวีล่า stun โดนใครเนี่ยแล้วถ้าเพื่อนเราเนี่ยเป็นตัวเวทเนี่ย skill ของเพื่อนเราเนี่ยมันจะแรงขึ้นด้วยนะครับ ผมมี flick นะเอ้ยผมปิดลิเลียได้นะเพราะว่าเขาอยู่บน3ลิเลียคนเดียว อ่าฮ่า ต้องระวังเขา skill สวนด้วยครับโอเคเขาสวนมาแล้วเรียบร้อยโดนไป เดี๋ยวเราออกเป็นเจาะเวทต่อเลยนะครับ แล้วก็ stun เนี่ยต้องระวังนะมันมีโอกาสที่มันจะโดน creep ได้นะถ้าเกิดแบบมันมี creep อยู่ด้วย ตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าถ้าเกิด stun พลาดเมื่อไหร่เขาอาจจะชาร์จเราทันทีนะครับ ควบหายตัวนะ skill ศาสตร์กลับไปก่อน
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เก็บ rune rune regen สวยเลยครับผม rune นี้เนี่ยจะได้ทั้งเลือดแล้วก็ mana ครับแล้วก็ยังจะเด้งเลือดแล้วก็ mana เรื่อยๆด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น rune สุดท้ายแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีคนเก็บเลยอ่ะคือ rune สุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดใน8นาทีนะครับนี่มันมา10นาทีกว่าแล้วแปลว่า rune นี้ไม่มีคนเก็บเลย ผมมองว่าคนลืมเรื่อง rune กันก็ค่อนข้างเยอะนะ มันสามารถดูใน map ได้เลยนะว่า rune เนี่ยมันเกิดอยู่ฝั่งไหนมันเป็น object ที่ทำให้เราได้เปรียบ เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นอ่ะ rune regen อย่างเงี้ยถ้าเกิดพวกตัวแท้งเก็บไปอ่ะ ตัวแท้งเนี่ยมันก็จะได้เด้งเลือดเรื่อยๆใน fight เงี้ยมันจะตายยากขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นพวก rune สำคัญมากๆก็ไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
รอซ้อนนะครับผม stun ใครไม่ได้เลยครับโอ้แวน โดนผมแบบนี้แบบนี้โดนผมแบบนี้โดนผมไป1 combo นะ ปิกหลบรวบไปครับตรงนี้แล้วเหวี่ยงกลับมาครับ ตันต่อครับตีไปเรื่อยครับไปยัดด้วย skill 1ครับ หมดตีครับผมฝั่งนู้น ก็น่าจะจบเกมแล้วนะครับ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
โอเค GG ครับผม ก็เป็น skin ที่สวยนะสำหรับผมอะแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเล่นตัวของวีล่าเท่าไหร่คือวีล่ามันไม่ใช่ mage style ผมอะ mage style ผมจะเป็นแบบ เล่นกดดันแล้วก็เป็น mage ที่แบบโซนได้อะแต่ซึ่งวีล่าเนี่ย มันโซนไม่เก่ง คือมันมี stun ก็จริงแต่ว่า stun มันใกล้แล้วมันไม่สามารถแบบ stun หมู่ได้ไงถ้าเกิดเขาโถมกันเข้ามาเนี่ยวีล่ามันเบรกไม่ได้เลยเราจะยืนล้ำหน้าไม่ได้นะครับ เอฟเฟกต์สวยมากไม่ดิไม่ใช่เอฟเฟกต์ ฉากเปิดตัวผม สวยสวยสวยเลยอะสวยเลยอะ ผมว่า main วีล่านี่น่าจะถูกใจ skin นี้มากๆเลยอะ สวยนะคล้ายๆกับ เซฟิล่าปะ ผมว่าคล้ายๆกับเซฟิล่าอยู่นะสำหรับ skin นี้ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับการรีวิวสกินใหม่ของ Veera นะครับผมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้เลยนะครับผมแล้วยังมีบัตรส่วนลดคูปองด้วยนะครับผมก็จะซื้อสกินนี้ในราคาที่มันถูกขึ้นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมหรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own.